ครับวันนี้ ก็เรามาดูเรื่องของ Business Model Canvas นะครับ หรือ ผ้าใบ รูปแบบธุรกิจนะครับคำว่า Canvas ก็คือผ้าใบนั่นเองนะครับ แนวคิดของ Business Model Canvas เนี่ยนะครับมันมาจากหนังสือชื่อ Business Model Generation นะครับ ซึ่งเขียนโดย Alexander Osterwalder นะครับกับ Yves Pigneur นะครับสองคนนี้เป็นคนที่เขียนเป็นที่ปรึกษา ธุรกิจหลากหลายนะครับ รูปแบบนะครับแล้วก็เขาก็เอาจากสิ่งที่เขาให้คำปรึกษากับธุรกิจนะครับมา เขียนร่างขึ้นมานะครับเพื่อเป็น รูปแบบในการนำเสนอ แผนธุรกิจนะครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราทำแผนธุรกิจเนี่ยเรามักจะ ทำในรูปแบบของ แผนธุรกิจที่เป็นหน้าหน้าเป็นเอกสารนะครับแต่เขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยแผนแบบนั้นนะมันไม่มีใครใช้กันแล้วนะครับเขาก็นำเสนอตารางเก้าช่องนะครับขึ้นมา เพื่อเป็นตารางที่บอกว่า เวลาใครมองธุรกิจนี้นะครับตารางเก้าช่องเนี่ย เป็นโมเดลนะครับที่ใช้ในการขับเคลื่อนธุรกิจ นะครับหรือเราเรียกว่า บี เอ็ม ซี นะ Business Model Canvas นะครับเราเราอาจจะเรียกมันย่อๆว่า บี เอ็ม ซี นะครับ นะครับ บี เอ็ม ซี Business Model Canvas นะครับ เขาบอกว่าไอ้โมเดลธุรกิจเนี่ย หลายๆบริษัทนะครับเวลาเขาทำเนี่ยเขาอาจจะทำเป็นแผนผังใหญ่ๆ โชว์ในองค์กรนะครับอาจจะเป็นกำแพงสักกำแพงหนึ่งเลยก็ได้หรืออาจจะเป็นบอร์ดสักบอร์ดหนึ่งนะครับแล้วเขาจะมี Post-it ครับให้ พนักงานแต่ละคนเนี่ยมาติดว่าเออแต่ละคนมีความเห็นตรงนั้นตรงนี้อย่างไรนะครับเพื่อ เอาแผนโมเดลธุรกิจเนี่ยไปใช้ ในการพัฒนาองค์กรเป็นการ brainstorm นะครับหรือการระดมสมอง นะครับว่า ธุรกิจเนี้ย ควรจะต้องทำอะไรอย่างไรบ้างนะครับ ถ้าเราเป็นเจ้าของธุรกิจ หรือเราต้องการที่จะเริ่มธุรกิจใหม่ๆครับ เก้าสิ่ง ที่เราควรจะต้องตอบคำถามนี้ได้ นะครับเก้าสิ่งที่เราควรจะต้องตอบคำถามนี้ได้ก็คือ เราจะต้องรู้นะครับเก้าอย่างในนี้นะในตารางนี้เราจะเห็นมีเก้าอย่างนะครับแบ่งออกเป็นสี่ส่วน ส่วนแรกเลยที่เราต้องรู้คือ what what นี่คืออะไร what มีอยู่ประเด็นเดียวครับ คือประเด็นของ value proposition นะครับ value proposition what เราเป็นธุรกิจที่ทำอะไร ขายอะไรนะครับ เรามีอะไรให้กับลูกค้านะครับ เสร็จแล้วเราก็ต้องมาดู who who คือใครเป็นลูกค้าเรานะครับ ใครเป็นลูกค้าเรา who ใครเป็นลูกค้าเรา ก็คือต้องดูต้องรู้จัก customer segment นะครับ ต้องรู้จัก channel ต้องรู้จัก channel นะครับ ต้องรู้จัก customer relation นะครับ อันนี้คือ who ต้องรู้จักลูกค้า แล้ว money เงินที่เราใช้ครับ money เงินที่เราใช้นะมีรายได้มาจากไหน revenue structure และ cost structure โครงสร้างของต้นทุนเป็นอย่างไร ส่วนประเด็นของ how นะ who เนี่ยก็คือลูกค้า ลูกค้าเป็นคนที่นำเงินมาให้นะครับ และ how เรามี key partner เป็นใครนะครับ มี key activity อะไรบ้าง และกิจกรรมหลักหรือ key resource ของเราเป็นอย่างไรนะครับ เวลาเราพูดถึง customer segment ก่อน customer segment เวลาเราพูดถึง customer segment เราต้องบอกได้ว่า ใครเป็นลูกค้าของเรา ลูกค้าของเราเนี่ยเพศอะไร อายุเท่าไหร่ เขาสนใจอะไรเป็นพิเศษ เป็นลูกค้ากลุ่มไหน เป็น Gen ไหน Gen X Gen Y Gen Z Gen Alpha อยู่ Gen ไหนนะครับ เราต้องบอกได้ และ Channel ช่องทาง เราจะไปถึงลูกค้าเราได้อย่างไรนะครับ ไปแบบออนไลน์ ไปแบบออฟไลน์ Channel ของเราเนี่ย ระหว่างบริษัทไปยังลูกค้าเนี่ยไปอย่างไรนะครับ เป็นการขายแบบไหนนะครับ ออนไลน์ ออฟไลน์ เสร็จแล้ว สิ่งที่เราต้องมีคือ customer relationship ความสัมพันธ์กับลูกค้าครับ เราจะบริหารความสัมพันธ์กับลูกค้าอย่างไร เราจะมีกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าอย่างไรนะครับ เสร็จแล้วจึงจะมา revenue structure รายได้เรามาจากไหนครับ เราขายลูกค้ายังไง เราคิดว่ารายได้ของเราเนี่ยมันจะมีโครงสร้างอย่างไรนะครับ ส่วนของ what ส่วนของ what value proposition อันนี้สำคัญที่สุด นะครับ เราต้องคิดว่าสิ่งที่เรากำลังจะขาย สิ่งที่ธุรกิจเรากำลังจะขาย สิ่งที่ธุรกิจเรากำลังจะให้บริการ มันมีคุณประโยชน์สูงสุดอะไรบ้าง หรือพูดง่ายๆ บริษัทเราเนี่ยขายสินค้าตัวนี้ สินค้าเนี่ยให้บริการไปแล้วมันดีอย่างไรนะครับ มันดีอย่างไรนะครับ เป็นส่วนที่เราต้องดู cost structure เหมือนกันมันนี่อีกส่วนหนึ่งคือส่วนของ cost structure โครงสร้างของต้นทุนเราต้องรู้ว่าต้นทุนของเรามีต้นทุนผันแปรเท่าไหร่ ต้นทุนคงที่เท่าไหร่นะครับ Key resource บริษัทเรามีเงินทุนเท่าไหร่ มีโรงงานไหมมี อาร์ แอนด์ ดี อะไรบ้าง หรือบริษัทเรามีนวัตกรรมใหม่ๆ มีวิจัยใหม่ๆไหมนะครับ ส่วน Key Activity กิจกรรมที่เราทำอยู่เนี่ย เราทำอะไรดีที่สุดเลยสำหรับที่เราทำอยู่ในปัจจุบันเราต้องบอกได้ และสุดท้าย Key Partner ครับ คนอื่นๆที่เข้ามามีส่วนร่วมกับธุรกิจเรามามีส่วนร่วมกับเราด้านไหนล่ะมาช่วยทำการตลาดให้เรา มาช่วยในการวิจัย มาช่วยในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ เรามีสิ่งต่างๆเหล่านี้ครบถ้วนไหมนะครับไอ้โมเดลอ่า business model canvas เนี่ยนะครับ หลักๆเลยต้องรู้ pain point ของลูกค้าก่อน pain point คืออะไร pain point คือจุดที่ที่สร้างความบาดเจ็บเนาะถ้าแปลตรงตัว จุดที่สร้างความบาดเจ็บให้กับลูกค้าคือลูกค้ามี pain point อะไร ลูกค้าเนี่ย สมัยก่อนบอกว่าโอ้ลูกค้า pain point ของลูกค้าคือ จะฟังเพลงทีหนึ่งต้องไปหาแผ่นเสียง ต้องไปหาเทป ต้องไปหาแผ่นซีดี pain point ของลูกค้าคือโอ้โหมันต้องเก็บใช้เนื้อที่มหาศาล บริษัท Apple จึงออกออกก่อนหน้าที่จะมี iPhone เนาะถ้าใครเกิดทันออก iPod นะครับ ตัวนี้ออกมาแก้ pain point ของลูกค้าคือทุกอย่างอยู่ออนไลน์หมด ทุกอย่างอยู่ในเครื่อง iPod หมดนะครับ ต้องการเปลี่ยนเครื่องนี้ไปอีกเครื่องหนึ่งก็สามารถย้าย digital asset ทั้งหมดข้ามไปเครื่องใหม่ได้นะครับ อย่างนี้คือ pain point ของลูกค้า ธุรกิจเราตอบ pain point ของลูกค้าไหมนะครับ เราต้องดูว่าธุรกิจเรานั้นน่ะตอบ pain point ของลูกค้าหรือเปล่าอย่างธุรกิจ Delivery pain point ของลูกค้าช่วงโควิด คือลูกค้าออกไปรับประทานอาหารข้างนอกไม่ได้ ธุรกิจ Delivery จึงเกิดขึ้น ช่วงโควิดทำให้ คนเนี่ยไม่ค่อยใช้จ่ายด้วยเงินสด หรือคนเนี่ยไม่ออกจากบ้านจึงนิยมใช้วิธีการโอนเงินผ่าน digital banking iBanking นะครับ พวกนี้คือสินค้าที่เกิดขึ้นมาเพื่อตอบ pain point ของลูกค้า นะครับ เวลาเขาเริ่มทำการวิเคราะห์ โดยมากเขาจะเริ่มที่ value proposition เป็นส่วนแรกหนึ่ง คือเราต้องตอบได้ก่อนว่าธุรกิจเราขายอะไร นะครับ และธุรกิจเราเนี่ยมันมีจุดเด่นมี โอกาสในการขยายธุรกิจตรงนี้มากน้อยขนาดไหน เสร็จแล้วเราจะไปวิเคราะห์ส่วนที่สองครับ เราต้องบอกได้ว่า กลุ่มลูกค้าของเราคือใคร อย่างที่บอกเมื่อสักครู่นะครับ ว่าลูกค้าของเราเป็นใคร และกลุ่มส่วนที่สามก็คือ เราจะต้องรู้ว่าช่องทางของเรากับลูกค้าเนี่ยเราติดต่อสื่อสารกันอย่างไร เราส่งสินค้ากันอย่างไร และสี่หลังจากมีการขายสินค้าเราต้องรู้ว่ามี การให้บริการหรือการบริการหลังการขายหรือแม้แต่การสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าอย่างไรบ้าง นะครับ พอเรารู้จักลูกค้าเราถึงจะมาวิเคราะห์ส่วนที่ห้าก็คือ รายได้ นะครับ เราถึงจะมาดูรายได้ นะครับ พอรายได้เสร็จแล้วเราจึงจะไปดูอะไร เราจะไปดู นะครับ รายการที่หกนะ คือ key resources นะครับ key resources และ key activity key activity กิจกรรมหลัก นะครับ ของเรามีอะไรบ้าง นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะดูคู่ค้านะหรือ partner คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรานะครับ มีใครบ้างเป็นกิจเป็นส่วนที่แปดและเก้าคือ โครงสร้างของต้นทุน เดี๋ยวผมจะพูดถึง รายละเอียดของแต่ละตัว นะครับว่าแต่ละตัวนั้นมีรายละเอียดอย่างไรบ้างนะครับ เขาบอกว่าสมัยก่อนนะ ธุรกิจเนี่ยจะมองกันที่ product นะครับ ธุรกิจจะมองกันที่ product คือตัวผลิตภัณฑ์ หรือ service การให้บริการคือสิ่งที่สำคัญ เราสู้กันที่ไหน เราสู้กันที่สินค้า เราสู้กันที่ไหน เราสู้กันที่ราคา แต่ปัจจุบันเนี่ยเราไปสู้กันที่สินค้าและบริการไม่ได้อีกแล้ว นะครับ เราไปสู้สินค้าและบริการไม่ได้อีกแล้ว แต่เราต้องสู้กันที่ไหน ราคาก็สู้กันไม่ได้อีกแล้ว แต่เราต้องไปสู้กันที่โมเดลธุรกิจ นะครับ เพราะว่าอะไร สินค้าเดี๋ยวนี้มันก็ทำตามทันกันหมด ราคาต้นทุนเดี๋ยวนี้ รายเล็กรายใหญ่ผลิตแทบไม่ต่างกัน นะครับการให้บริการสินค้าก็แทบไม่ต่างกัน เพราะฉะนั้น ปัจจุบันเนี่ย เขาจะต้องมองที่โมเดลธุรกิจเป็นโมเดลที่สำคัญที่สุด นะครับผมยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างเนี่ยเดี๋ยวผมขอพูดในคลิป ถัดไปแล้วกันนะครับไม่งั้นมันแต่ละคลิปจะยาวเกินไปนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ